สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดี
กลับสู่ช่วงที่2ของรายการวันนี้ที่รอคอยกันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่เราจะเริ่มออกตามหาคนที่พลัดพรากนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งคุณมริวรรณจำนงครับสวัสดีครับคุณมริวรรณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณมาริวันสบายดีนะคะ
สบายดี
ค่ะ ที่วันนี้เราเชิญมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับพ่อเลี้ยงแล้วก็น้องสาวของคุณมาริวัน
ค่ะ
มีคนโทรแจ้งเข้ามา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกต่างจากการมาครั้งแรกไหม
ก็ ต่างกันค่ะ
ครับ
วันนี้
แปลว่าต้องมีหวังมากขึ้น
ค่ะ
เพราะมีเบาะแสเข้ามา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
การตามหาครั้งที่แล้วที่เราไม่เจอแล้วพอรายการออกอากาศไป ฝั่งเรามีเบาะแสแน่แต่ฝั่งทางคุณมริวรรณเองมีใครโทรมีใครติดต่ออะไร
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
ไหมครับ ไม่มีเลย
เงียบเลยเหรอคะ
เงียบเลย
เงียบค่ะ
อืม
คราวนี้ผิดหวังกลับไปที่บ้านคนรอบข้างปฏิกิริยาเป็นยังไงครับที่ว่าไม่เจอ
เขาก็ให้กำลังใจค่ะ
อ๋อไม่ให้หมดหวังนะ
ไม่ให้หมดหวังเขาบอกเดี๋ยวก็มีคนติดต่อกลับมาพอดูรายการแล้วค่ะว่างี้
วันที่รายการออกอากาศได้ดูไหม
ดูค่ะ
ได้นั่งดูนะ
ค่ะ
อืม แล้วคุณมาริวันหลังจากที่ออกอากาศแล้วเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามีความหวังมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็คิดว่ามีความหวังอะ
เห็นบอกวันนั้นบอกจะรอปาฏิหาริย์
รอปฏิหารย์
<laughs> ปาฏิหาริย์จะมีหรือเปล่านะ ได้หลังจากนั้นได้ไปขอพรอะไรจากใครบ้างไหมคะ
ไปค่ะไปก็ไปทำบุญไปอะไรเงี้ยก็ขอพรทางไอ้นี่เขา แล้วก็ขอพรทางคน พวกญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยขอให้เจอหน้าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าขอให้เจอนะ
อ๋อขอให้เจอทุกคนก็ให้พร กำลังใจเยอะใช่ไหมคะ
จ้ะ
เห็นแต่ครั้งแรกเห็นบอกมีไปบนด้วยใช่ไหม
มี วันนี้ห้อยพระพิฆเนศมาเลย
<laughs> นี่ <laughs> มาด้วยความมั่นใจนะ
มั่นใจ
ค่ะ ถามอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าวันนี้ได้เจอคุณพ่อและน้องสาววางแผนไว้ยังไงจะทำอะไร
ค่ะ ก็ จะ กอดให้หายชื่นใจก่อนอันดับแรก
นี่ จะกอดเลยนะ
จ้ะ
แล้วจะพูดอะไรกับเขาจะบอกอะไรกับเขา
ก็จะบอกว่าคิดถึงนะคิดถึงมากเลยเนี่ย จะบอกอยู่
จะบอกอะไร
ครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ ต้องกลับไปแบบผิดหวังอีกครั้งหนึ่งอะทำใจได้ไหมคะ
ทำใจได้
ไหวไหมอะ
ไหวค่ะ
ไหว
ก็อีกไม่นานคุณพิงครับคุณมริวันก็จะรู้ว่าเบาะแสที่เพิ่มเติมมาที่เรานี่จะทำให้คุณมริวัน
ใช่ ได้เจอหรือเปล่า
ได้เจอสมหวังหรือจะผิดหวังกลับไปเป็นครั้งที่2นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อีกสักครู่นะครับกลับมาลุ้นกันในช่วงสุดท้ายของรายการของเราครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณ Toyota Innova ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้